5 อันดับดาราสาว มีคนรักเป็นพ่อหม้ายลูกติด มีลูกแล้วก็รัก ความรักบนโลกใบนี้ไม่มีความสมบูรณ์แบบในโลกที่แท้จริง ไม่มีสิ่งใดเพอร์เฟกต์สวยงามไร้ที่ติไปซะทุกอย่าง อย่างเรื่องการแต่งงานก็เช่นกัน วันนี้เราจะพาไปชม 5 ดาราสาวที่ออกมายอมรับและคบหากับฝ่ายชายที่มีลูกมาแล้วจะมีใครกันบ้างไปชมกันเลย อันดับที่ 5 หนิง ปณิตา แม้มีข่าวคราวสามีปันใจให้หญิงอื่น แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็สามารถกลับมาหวานแหววและเข้าใจกันมากกว่าเดิมเสียอีก สำหรับความรักระหว่างหนิงปณิตากับสามีหนุ่ม จิน จริน ที่สาวหนิงไม่แคร์แม้อดีตฝ่ายชายจะเคยมีครอบครัวมาแล้วก็ตาม ทั้งยังมีลูกติดอีกหนึ่งคน เพราะปัจจุบันมีน้องนิรินลูกสาวที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคน อันดับที่ 4 สุย พรณภา ดาราสาวสุย พรณภา ตกลงแต่งงานกับม่ายหนุ่ม นักธุรกิจลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น แต่ก่อนที่จะยอมลงเอยกับหนุ่มคนนี้ เจ้าตัวเคยจับได้ว่าสามีมีลูกติดถึง 3 คน แต่สุดท้ายสุยเองก็ยอมรับได้ จนตอนนี้มีลูกชายที่น่ารักในวัย 4 ขวบด้วยกัน ซึ่งปัจจุบันชีวิตรักหลังแต่งงานก็แฮปปี้ดี มีครอบครัวที่มีความสุขอีกด้วย อันดับที่ 3 ตั๊ก บงกช ฝ่ายชายเจ้าสัวบุญชัยเคยผ่านการมีครอบครัวมาหลายครั้ง อีกทั้งยังมีลูกติดอีกด้วย ก็ไม่ได้สนใจอดีต เพราะมองเห็นความรักความจริงใจของฝ่ายชายมากกว่า จึงตัดสินใจตกลงแต่งงาน ครองชีวิตคู่มาถึงตอนนี้ก็นานเข้าปีที่ 6 จบจนมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องข้าวหอม อันดับที่ 2 อุ้ม ลักขณา เพิ่งผ่านเรื่องราวดีๆมาหมาดๆ พิธีแต่งงานระหว่างสาวอุ้มและหนุ่มบอลกฤษณะได้จบลงไปด้วยความประทับใจ ซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจเข้าปีที่ 3 ก่อนตัดสินใจแต่งงานกัน และหนุ่มบอลก็มีลูกสาวติดมา1คน คือน้องการ์ตูน แต่ไม่มีปัญหาอะไร เพราะครอบครัวนี้เขารักกันดี อันดับที่ 1 ปิ่น เกตมณี เป็นที่ทราบกันดีว่าภรรยาสาวสุดแซ่บปิ่น เกตมณีที่แต่งงานกับนักร้องแรปเปอร์เจ เจตริน ซึ่งหนุ่มเจนั้นเคยมีอดีตภรรยาเป็นนางงาม และมีลูกสาวเป็นพยานรักด้วยกัน1คน คือน้องเจด้า ซึ่งทั้งหมดเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะมาคบหากับปิ่น กระทั่งเจปิ่นคบกันมาถึง 16 ปี และปัจจุบันได้มีลูกชายเป็นพยานรักถึง 3 คน คือเจ้านาย เจ้าขุน และเจ้าสมุทร สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ